ทุ่มเทเพื่อศิษย์จากจิตวิญญาณของครู แสงเทียนเพื่อการเรียนรู้ ยังสู้ยังส่องเรื่อยมา ให้ศิษย์ถึงฝั่งด้วยแรงหวังแรงศรัทธา เหนื่อยกายและใจทว่า เป็นสุขอยู่ทุกนาที
การเกษียณสำราญเบิกบานจิต เบนเข็มทิศชีวิตราชการงานหนักหนา 60 ปีครบเกณฑ์ต้องอำลา พักกายากับลูกหลานยังบ้านเรือน คุณความดีที่ท่านสร้างยังตราอยู่ สอนความรู้ปลูกความดีมีใครเหมือน ศิษย์รุ่นแล้วรุ่นเล่าเฝ้าพร่ำเตือน อย่าลืมเลือนคุณธรรมประจำใจ เป็นแบบอย่างถูกครรลองให้น้องเห็น เช้าจรดเย็นอุทิศเวลาหาท้อไม่ ตรากตรำงานอย่างสัตย์ซื่อคือหัวใจ เพื่อพัฒนาศิษย์ให้ได้ความรู้ งานเกษียณอายุราชการของบุคลากรของโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านเหล่า ในปี 2564 นี้ มีบุคลากรจำนวนหนึ่งท่านที่ครบวาระการเกษียณอายุราชการ คือคุณครูวิชิตา เลี่ยวไพโรจน์ ซึ่งท่านเป็นบุคลากรที่ทรงคุณค่าของโรงเรียนเทศบาล 3 บ้านเหล่าของพวกเรา ซึ่งผ่านร้อนผ่านหนาว ผ่านอุปสรรคมามากมาย จนกระทั่งถึงวันนี้ วันที่ท่านจะได้พักผ่อนบนเส้นทางที่ 61 ครูวิชิตา เลี่ยวไพโรจน์ จบปริญญาตรีจากวิทยาลัยครูอุดรธานี ในปี 2526 จบปริญญาโทจากมหาวิทยาลัยราชภัฏอุดรธานี ในปี 2552 เริ่มรับราชการครั้งแรก ในปีพ.ศ. 2526 ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่งระดับ 3 ที่โรงเรียนบ้านโนนสว่าง สำนักงานการประถมศึกษาอำเภอเพ็ญจังหวัดอุดรธานี ตำแหน่งปัจจุบันเป็นครูชำนาญการพิเศษ โรงเรียนเทศบาล 3 บ้านเหล่า สำนักการศึกษา เทศบาลนครอุดรธานี
ชั่วชีวิตหนึ่ง ซาบซึ้งไม่รู้วันวาย ตราบชั่วดินฟ้ามาลายไม่เสื่อมคลายใจรักผูกพัน รักสถาบัน สถานที่เคยสร้างสรรค์เคยอยู่ร่วมกันสายจิตสัมพันธ์จนวันจากไป ความหลังครั้งก่อนสะท้อนสถานดวงใจ คร่ำครวญเฝ้าหวนอาลัยจะมีใคร คอยคิดห่วงกัน เคยเอื้ออาทรจากจรด้วยความโศกสันฝากใจ สัมพันธ์คอยห่วงใยกันมั่นในไมตรี เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชีวิต จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่าวันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือนอย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจไม่ลืมนิรันดร์
โรงเรียนเทศบาล3บ้านเหล่า ตระหนักถึงคุณค่าและคุณประโยชน์ ของท่าน จึงขอน้อมกายและน้อมใจ ทรงชัยอวยพรด้วยหัวใจทุกดวงของพวกเรา ชาวเทศบาล3บ้านเหล่าทุกคน ขออำนาจคุณพระศรีรัตนตรัยและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายจงดลบันดาลประทานพร ให้แม่โต้ย ครูวิชิตาเลี่ยวไพโรจน์ ประสบความสุขทุกทิวาราตรี
เกษียณอายุ บรรลุภารกิจใหญ่ ยิ่งคิดยิ่งภาคภูมิใจ ก้าวสู่วัยพักผ่อนชี วี จากจรจำลา น้ำตาหลั่งรินไหลปรี ชั่วชีวิตนี้ ไม่มีวันลืมเลือนไป ชั่วชีวิตหนึ่ง คิดถึงความหลังผ่านมา อกเอ่ยใครจะรู้ว่า วันเวลาเป็นเพื่อนปลอบใจ มาเยี่ยมมาเยือน อย่าเลือนอย่าร้างห่างไป ถึงอยู่แสนไกล ขอฝากดวงใจ ไม่ลืมนิรันดร์
มุทิตาจิตทั้งผองมอบแด่ครู เกียรติภูมิจะคงอยู่เหนือเวลา ขอคุณพระไตรรัตน์มาปกป้อง ช่วยคุ้มครองให้สุขดังปรารถนา เป็นร่มไทรให้ลูกหลานได้พึ่งพา ครูวิชิตา เลี่ยวไพโรจน์จะจดจำ